สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ท่องเที่ยวทำบุญทั่วไทยค่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านหอมเทียน ไม่ได้มานานมากละ ไม่รู้เปลี่ยนเป็นไงมั่ง เราไม่ได้มากี่ปีหกปี
หก
ใช่ ก็ยังเหมือนเดิมเสียค่าเข้าคนละห้าสิบบาท แล้วเดี๋ยวก็เอาคูปองอะไปแลกเขาเรียกหอมเทียนหอม จะหอมเทียนเฉยเลย ไปแลกเทียนหอมได้
คนเยอะกว่าที่
คนเยอะ เนี่ยดูสิ คนยังเยอะอะ สองคนค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า ไป วันนี้คนเยอะ วันที่ร้านเรามา มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อะเนาะ ไปดูของขายร้านนั้นดีกว่า ไป โอ้ รู้จักไหมการ์ตูนยอดฮิตเลยนะ โอลีฟเนี่ย ไม่รู้เด็กรุ่นนี้รู้จักป่ะ โอลีฟป๊อปอาย อันนี้หมาฝรั่งลูกแมว ปะ เออ ใช่ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเขาสังขาแล้วเดี๋ยวเมา เออเนาะขึ้นเออใช่ขึ้นขึ้นไปเที่ยวก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ กินกันไหมเคยกินกันไหมทันไหมเนี่ย สวย คนเยอะแยะเลย ร้านนี้ครั้งที่แล้วเราก็ขึ้นเนาะ ใช่ไหมเราขึ้นไปดู อ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีข้างในนี้ก็จะมีตะเทียนเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์ใส่ ตะกงตะเกียง แล้วก็มีเทียนหอม ซึ่ง
มันสวยกว่าสมัยก่อนเยอะเลย
เออ ใช่ มันดูมีอะไรทำกว่าสมัยก่อนเยอะอะ
ดีไซน์มันแปลกใหม่อ่ะ
ใช่ รุ่นอย่างนี้สิตอนเราเจอ
อืมยังอยู่เลยเนาะ
ยังอยู่ สวยสวย ฮะ ตอนเรามายังไม่มีเนาะหรือว่ามีแล้วแต่เราไม่เจอ อ่ะเป็น ภาษาจีนใช่ไหม โชคดีร่ำรวย อายุยืน แล้วก็มีแบบนี้ เห็นไหม เป็นพระพุทธรูป ชอบจังเลยไม่สวยสวย แต่เคยซื้อเทียนหอมที่นี่ไปนะ รู้สึกครั้งเดียวซื้อเป็นกลิ่นวานิลาป่ะ ด้วยความที่ หอมจริง เขาจะถ่ายรูป มาอยู่ตรงนี้นะคนน้อย <laughs> แต่เคยซื้อเทียนหอมที่นี่ไปนะ แล้วไปจุดที่บ้าน ตามที่มันเป็นกลิ่นวานิลาเนาะ มันหอมอะแล้วมดมา เพราะฉะนั้นก็เลือกกลิ่นดีๆแล้วกันแบบพอจุดในห้องนอนว่าวานิลาอ่อนๆหอมๆอะแต่ด้วยความที่กลิ่นมันเหมือนขนมอะดันเรียกมดเลยดิ แต่กลิ่นเขาหอมนะกลิ่นดีสุดท้ายเราก็จุดไม่หมดนะ แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเขาจุดได้นานอย่างที่เขาที่เขาบอกหรือเปล่าว่าสามสิบชั่วโมงอะไรเงี้ย เพราะว่าพอเราจุดได้สัก ชั่วโมงหนึ่งอะ คุณมดก็เริ่มมาแล้วเราก็เลยไม่ได้จุดต่อ แต่ทุกวันนี้เทียนยังอยู่นะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูมุมนู้น มุมสวยๆถ่ายรูปอีกเยอะเลย ถ้าใครชอบถ่ายรูปนี่ แนะนำเลยค่ะ
อารมณ์เที่ยวหน้านี้ก็เที่ยวแบบเหมือนกลัวโควิดอะค่ะ ก็ต้องป้องกันนิดนึงนะคะ เว้นระยะห่างกันนะ ไม่ว่าใครจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ต้องอย่าลืมเลยนะคะ เจลล้างมือแมสนี่ห้ามขาดนะคะ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เที่ยวสนุกไม่พอนะคะ เราจะไม่ทุกข์สงัด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเที่ยวสนุกเราก็ต้องสบายค่ะ สุขภาพดีด้วยเนาะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ เนี่ยมานะเที่ยวเนี้ยมาขึ้นมาข้างบนเนี่ย อารมณ์แบบคิดเลยถ้าหน้าหนาวนะ แล้วฉันมาที่นี่นะ มันคงจะฟินกว่านี้เนาะ
ก็ดีอ่ะ
เพราะว่านี่มาหน้าเนี้ยร้อนค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะค่ะ แต่งตัวมาสวยๆนะ แนวๆนะ อย่าแต่งแบบต่ายนะคะ บ้านๆธรรมดาแบบเนี้ย ไม่โอเค นั่งนะ บรรยากาศหน้าหนาว นั่งกินส้มตำนะ ดูวิวสวยๆ จิบกาแฟ แม่มันน่าจะฟินเนาะ
ผู้คนมาเยอะเลยอ่ะ ร้อนดี
คนมาเที่ยวกันเยอะค่ะ บ้านหอมเทียนถ้ายิ่งเสาร์อาทิตย์อะเยอะเลย ตัวต่ายเองอะเมื่อหกปีที่แล้วอะเราอะ มาเที่ยวอะไม่ได้มาช่วงเสาร์อาทิตย์เนอะ พอวันนี้เป็นวันอาทิตย์ปุ๊บก็แอบตกใจเล็กน้อย คือกลัวโควิดด้วยแหละ แล้วก็ตกใจ เฮ้ย คนเยอะแฮะ เขาก็เพิ่งเปิดให้เที่ยวเนอะ ทุกคนก็คงอยากเที่ยวเหมือนต่ายเนี่ยแหละ ต่ายก็เองก็อยากเที่ยวเหมือนกันเนอะ เก็บกดมานานก็เนี่ยค่ะ ได้เที่ยวสมใจก็เที่ยวด้วย แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก็จับนู่นจับนี่ก็แอลกอฮอล์ล้างมืออย่าได้ขาดนะ หลังจากที่ work from home มานานเนอะ คืออยู่แต่บ้านมานานอะแล้วก็โควิดด้วยอะไรด้วยก็เราก็อยู่แต่บ้าน พอเรามาเที่ยวเนี่ยเราเห็นคนเยอะๆก็แอบตกใจเหมือนกันนะ คือแอบกลัวเหมือนกันนะ โอ้โหผู้คนเยอะแยะเลย เหมือนกลัวโควิดด้วย กลัวคนไปเลยนะคะ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ อารมณ์เที่ยวนี่ก็ รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน แต่ถามว่าดีใจไหม เออ ก็ยังยังได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนาะ
หมอนใบเดียวในโลกคือ หนึ่งใบหนึ่งลาย ใช่ ใช่ไหม ข้างในเต็มเลย
ไปดูสิ
หนูไม่มีความรู้เรื่องนี้
ไม่ไม่มีความรู้เลย
<laughs> เราเลยดูไม่เป็นเลย
ก็คือดูเขาก็ชอบที่ว่ามันเป็นลวดลายนะครับลวดลายจะมีหลายมีเยอะ ก็แบบนี้จะต้นนี้จะแรงหน่อยครับต้นนี้ต้นนี้หน้ากากฟาโล
แรง
คือราคาราคาจะแรงหน่อย
ราคาราคา
หน้ากากฟาโลเขาพอเราโตแล้วเขาจะเป็นหุ้ม
อืม
นี่นี่จะเหมือนเรามาเป็นเป็นต้นพ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์จ้ะ
ใช่เพราะว่าลูกเขาจะออกมาต้นนี้ก็ราคาก็อัพลงหน่อย นี่ก็พ่อแม่พันธุ์
อืม
ถามราคาได้ไหมอ่ะ
อ่า ได้ครับ
ไอ้ที่แรงๆนี่เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ต้นนี้ก็อยู่ที่หกหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่น
ครับ
นะถ้าปลูกไม่เป็นเนี่ยร้องไห้ตายเลยนะหกหมื่นเนี่ย
<laughs> ใช่ครับก็ก็คือเนี่ยเขาก็จะออกลูกออกมาแล้วก็สามารถที่จะนั่นมาขายได้ต้นละหมื่นต้นละห้าพันอะไรเงี้ย
อืม อืม
มีคนเอาด้วยเหรอครับ
มีครับ
เอาเขามีคนเล่นนะบางคนเขาขายกันเป็นล้านอ๋อหนูถึงบอกว่าเราไม่มีความรู้เราไม่รู้เรื่อง
ก็ก็ใช่มันเป็นเป็นวงการไงวงการ แล้วใช่วง
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะหกหมื่น
ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้ไม่นั่นเหรอคะเพราะว่าเขาเรียกอะไร
อ่าต้นคือคือเขาจะอันนี้ก็ราคาจะ drop ลงเพราะว่าอันนี้เขาเล่นกันอย่างเงี้ยอ่านี่ก็
อืม
อืม
คือราคาแรงอันนี้ก็
อ๋อหนูนึกว่ายิ่ง
สี่ห้าหมื่น
หนูนึกว่าแบบยิ่งด่างยิ่งอะไรจะแพงแต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์
ใช่เป็นเป็นมันเป็นพันธุ์สายพันธุ์เขาที่ว่าจะจะแพง
อืม
เล่นกัน
อืม แล้วต้นเล็กๆที่เป็นลูกเขานี่เท่าไหร่
ก็หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นด้วย
ใช่หลักหมื่น
เห็นไหมเออ บอกแล้วหนู
โอ้
ดีนะเราไม่มีความรู้
<laughs> วงการนี้เข้าแล้วออกยาก
โอ้
<laughs> ใช่เวลาก็จะไม่มีก็จะไม่มีต้นสุดท้ายซื้อเวลาคนชอบแล้วคราวนี้ก็จะหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆสายพันธุ์
ตักอะลูกก็หยุดอะ ค่ะ ไปหาไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
ใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ก็หูช้างก็ราคาไม่เท่าแรงเท่าไหร่ครับสองพันกว่าบาทก็หาซื้อได้
อืม ไอ้ที่เป็นร้านที่หน้าตามันเป็นยังไงอะครับ
อันนั้นที่ผมก็ดูในข่าวผมก็ยังเขาเขาเหมือนว่าเขาขยายพันธุ์ใช้เซลล์อะไรนะ
มันจะ
อ๋อ
คงจะแบบผสมกันอ่ะ
อืม
นี่คือ
ก็มันมันมันมีต้นหรือสองต้นเดียวในโลกอะไรเงี้ยมันก็ถึงได้ราคาถึงได้แพงใช่ไหม
โอ้
โอ้มันขยายพันธุ์ไม่ได้เหรอ
ได้ครับก็คือเขาก็เอาเนื้อเพราะ
แต่มัน
แล้วเขาก็เอาไปขายต่อ
เนื้อเยื่อใช่แล้วเขาเขาเขาก็เลี้ยงเหมือนเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างเงี้ย
เขาแพง
อืม
แล้วเขาค่อยค่อยเอาเอาลูกมาขายเพราะถ้าขายพ่อแม่จบเลย
จบเลย
อืม
ใช่ไหม
อืม
ก็คือเขาจะขายลูก
จ้ะ
ก็เหมือนลูกออกเนี่ยเต็มเลย
อืม
อ๋อ
นี่ลูกเขาทั้งนั้นเลย
อ๋อมันออกขึ้นมาเองอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับเขาจะ
เขาแตกออกมา
อ๋อนี่ลูกลูกเขาลูกเขา
ใช่ก็เหมือนว่าแทงหนอออกมาเขาเรียกว่าไหลออกมาครับ
อ่า ใครมีใครมีหาความรู้ด่วน
<laughs>
หลักหมื่น
ใช่ลูกไหลเนี่ยลูกไหล
ลูกไหล
นี่อันนี้อันนี้
อ่าใช่เนี่ยลูกไหล
อ๋อลูกไหล
อ๋อ
ลูกไหลออกมาเนี่ยเขาก็จะตัดแล้วก็ไปปลูก
ค่ะไปปลูก
อืม
ต้นจะแข็งแรงต้นแข็งแรงกว่า
ตัดแล้วไปปลูกแล้วมัน
ขึ้นเลย
ต่อขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยพวกนี้ไม่มาก็ขึ้นง่าย
แล้วตรงนั้นเห็นไหมเห็นมีราก
อืม เออเออเห็นเห็น
ใช่ใช่อย่างนั้นนะถ้านั่นก็คือตัดตรงนั้นแล้วก็เอาไป
เห็นเห็นไหลก็
อืม
ปลูก
อืม
อย่างเงี้ยจะแข็งแรงพวกไหลเนี่ยจะแข็งแรง
อืม
ออกหน่อแล้วจะมีออกหน่อมาก็อย่างเงี้ย ก็ก็แข็งแรงนิดนึงแต่แต่สู้ไหลนี่ไม่ได้
อืม
อืมต้องดูเป็นอีกนะ
นะ ฮะครับ
<laughs> เข้าแล้วออกยาก
<laughs> เข้าแล้วออกยาก
เข้าออก รีบรีบเข้ากันมานะครับ
เห็นแล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมเล่นได้เลยครับ
อันนี้สวยเนาะ
อ่านี่อะไรนะพญานาคราช
อันนี้พญานาคอะไรสักอย่าง
เออสวยเนาะ
ใช่ของของจริง
เอออันเนี้ยเล่นได้สองสองสองพันห้าเนี้ยเล่นได้
เออ
อันนั้นอะเท่าไหร่นะหกหมื่นอันนั้นอะไม่ควร
หกหมื่น เออ
และกับปะโล
อันเนี้ย
แต่เขาก็ออกลูกมาเรื่อยๆอ่ะเขาออกลูกได้
จ้ะ
อืม
เรื่อย
อืม
ออกแล้วก็ขายได้
ๆใช่ครับใช่ก็
ใช่ เออมันก็แล้วแต่คนเนาะ ไป
ส่วนมากนั่น
ใครจะเข้าวงการรีบเข้านะครับ
แต่เข้ามาเยอะแล้วแหละ
อืมใช่ใช่สังเกตเห็นบางคนบอกด่างนู่นด่างนี้เราก็โอ้เราเข้าไม่ถึงจริงๆก็เลยไม่เข้าใจ
<laughs> เข้ามาเยอะ ใช่ครับ อ๋อก็อยู่เขาเรื่อยๆแล้วก็จะนั่นเอง
อืมได้ได้ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับผมครับผม
ครับ
ถ้าใครสนใจเรื่องต้นไม้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมานะคะ ถ้ามาบ้านหอมเทียนนี่ก็ลองแวะมาคุยกับพี่เขาได้นะคะ พี่เขาน่ารักนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำดีด้วย
เก็บตังค์ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่โทรศัพท์นะเอาไปใส่ยา เราเข้าไปดูยัง เผื่อเราจะได้แก้ว อีกใบ
เอาโอ่งไปเลยไหมล่ะ โอ่งมังกรที่สวยไม่ถูก
นะ
อืม
เออตรงนี้สวย
โอ่งสวย
เนี่ย
นี่มือโอ่ง
คือซื้อโอ่งนี้ไม่ใช่อะไรนะเอาไปใส่สตางค์ แล้วก็ไปทำเคส ว่าเรามีสตางค์เต็มโอ่ง
สวยสวย
ไปดูแก้วข้างในนะคะ ถามว่าแก้วที่บ้านเยอะไหม ถามว่าแก้วที่บ้านเยอะไหมเยอะนะ <laughs> แต่พอเห็นแล้วก็ชอบ ชอบใบใหญ่ๆยักหน้านี่คืออะไร อืม อืม
เดินเที่ยวกันจนเพลินนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งนะของบ้านหอมเทียนนะคะ ถ้าใครมานี่มากับเพื่อนๆนะ มาถ่ายลงถ่ายรูปกันนะ หาช่างดีๆนะ หาคนแบบถ่ายรูปสวยๆนะ ดูมุมนู้นมุมนี้นะ ได้หลายมุมเลยค่ะ ก่อนกลับเนี่ยนะคะ แต่ก็ไม่ลืมเนาะที่จะซื้อลูกอมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจบจากบ้านหอมเทียนแล้วก็ไปพักเดอะซีเนรี่ และต่ายก็จะไปที่สังขบุรีค่ะ ช่วงระหว่างทางเนี่ยรู้แล้วผ่านหลายโค้งหลายเขาเหลือเกิน ก็กลัวว่าจะเมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีลูกอมติดไว้ก่อนค่ะ ถ้าเวียนหัวขึ้นมานี่ลูกอมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเผื่อจะได้ช่วยเราได้นะคะ
ไป กลับได้
เอา
เดินทางต่อ
คูปองไปแลกที่ไหน
ก็เดี๋ยวไปแลกด้านหน้า
อืม
ด้านหน้าตรงทางออก ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ ไป เอาแล้วเอาวันอาทิตย์กับวัน อะไรนะวันเสาร์ แต่ขอจบคลิปบ้านหอมเทียนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดอะซินเนอรี่ที่พักของเราค่ะ ไปค่ะ
ประสบการณ์ล้วนๆคือเขาตัดมาแล้วเขาเลยชอบอันนี้ตัดช้างนะคะเป็นคนมีสำลีแบบนี้เมื่อสักครู่
ช้อนช้อนช้อน